ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll ครับ
PayAll คือแอปพลิเคชันนะครับที่จะมาตอบโจทย์ในความสะดวกสบายทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll
PayAll นะฮะเป็นเหมือนคนรับใช้ของคุณเลย ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะช้อปปิ้งอยากจะจ่ายค่าสาธารณูปโภค หรือว่าอยากจะทำธุรกรรมด้านการเงินต่างๆ คุณใช้แอปพลิเคชันแอปเดียวก็คือ PayAll เนี่ย PayAll ก็จะคอยไปทำงานแทนคุณนะครับคอยไปจัดการเรื่องทุกอย่างแทนคุณนั่นเอง ที่ผ่านมาชีวิตของเราเนี่ยใช้จ่ายทุกๆ อย่างดำเนินชีวิตไปแบบปกติแบบเดิมๆ แต่วันนี้ PayAll จะมาทำให้ทุกการใช้จ่ายของคุณเป็นรายได้ที่ return กลับเข้ามาหาตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง ใน PayAll นี้เราเก็บกำไรไว้เพียงแค่ส่วนเดียว และแจกจ่ายคืนกลับไปหาตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่น 100 บาท สมมติว่า
ผู้ผลิตบอกกับผมว่า
ผมช่วยเขาขาย ผมได้ 30% 30 บาทมาถึงตัวผม แต่ผมก็มองว่า ทำไมเราถึงต้องเอากำไรไว้รวยคนเอง 100%เราเก็บไว้เพียงแค่ 10 บาทพออีก 20 คืนกลับไปหาคนที่เขาใช้แอปแบบเดียวกับเรา แบบนี้คือการตลาดของ PayAll
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll ครับ
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll ครับ
เรามองว่าคนไทยเราเนี่ยเขาชอบอะไรที่เป็นเหมือนส่วนร่วมกับเจ้าของ แล้วถ้าผมเปลี่ยนว่าแอปนี้ผมเป็นเจ้าของ และทุกๆคนก็คือเจ้าของแอปพลิเคชันนี้แบบเดียวกัน มันดูน่าสนใจ เรานำส่วนลดทุกอย่างที่เราจะรับไว้คนเดียว เราเปลี่ยนไปเป็นรายได้คืนกลับไปหาสมาชิกของเราทุกๆคน นั่นคือ PayAll ครับ ถูกต้องครับ ก็คือว่าคุณใช้จ่ายเท่าไหร่ ที่ผ่านมาคุณไม่เคยได้รับเงินคืน แต่เมื่อเปลี่ยนการใช้จ่ายมาใช้จ่ายผ่าน PayAll คุณจะได้รับเงินคืนนั่นเอง การคืนเงินของเราก็คือว่าเวลาคุณเติมเงินมาในแอปพลิเคชัน เราจะเปลี่ยนค่าเงินให้กลายเป็น PA เหมือนกับว่าเราเติมเงินเข้ามาในเกม เปลี่ยนเป็นแครอทเปลี่ยนเป็นเพชร เช่นเดียวกันครับ ตามกฎหมายแล้วเวลาเราเติมเงินเข้ามาในแอปพลิเคชัน ต้องเปลี่ยนเป็นค่าเงินสกุลเงินนั้นๆ ใน PayAll ของเรามีค่าเงินหรือสกุลเงินที่ชื่อว่า PA ก็คือ PayAll นั่นเอง สมมติเติมมา 1,000 บาท จะกลายเป็น 1,000 PA ทันที แล้วเสร็จแล้วเวลาคุณจับจ่ายใช้สอยอะไร ใช้จ่ายผ่านมือถือครับ ไม่ต้องใช้เงินสด ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต เราเปลี่ยนการใช้จ่ายมาใช้จ่ายผ่านมือถือ
ชีวิตสบาย
ใช้จ่ายด้วย
PayAll
เราจะใช้จ่ายอะไรก็ตาม เราจะได้รับส่วนลดทุกอย่างกลับคืนมา ผู้คนที่ใช้จ่ายผ่าน PayAll จะได้รับทั้งส่วนลด ได้รับทั้งเงินคืน และก็ได้รับทั้ง point สะสมเป็น cycle เอาไปแลกของรางวัลกัน โอ้เยอะเลย เดี๋ยวต้องไปดูในแอปพลิเคชันกัน ไปเที่ยวแลกของต่างๆ แลกคอนโดมิเนียมยังมีเลย แลกรถยังมีเลย โอ้โหบ้าหรือเปล่าพี่ ยุคนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าไม่มีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนไปซื้อครับไปซื้อ ถ้าป้าอยากได้ส่วนลดในสินค้าหรือว่าในของชิ้นนั้นๆ ป้าต้องฝึกเล่นให้เป็น มือถือแบตหมดชาร์จครับผมชาร์จ โอ้โห นี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยมือถือแบตหมดจะไปใช้ได้ไง
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll ครับ
PayAll จะมี 4 บริการหลักๆ คือ Pay Deal Pay Shop Pay Cash Pay Bill Pay Deal นี่คือ คุณซื้อดีลที่เป็นส่วนลดต่างๆ ซื้อมาเสร็จแล้วเอาดีลให้ดูผ่านมือถือ 2 คือ Pay Shop Pay Shop วันนี้คุณสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน PayAll ได้ เสร็จแล้วมีโลจิสติกไปส่งตรงถึงหน้าบ้าน Pay 3นั่นคือ Pay Cash Pay Cash เนี่ยก็จะเป็นบริการที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสด ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต เวลาเราอยากกินอยากช็อปอยากอะไร เราไปที่หน้าร้าน พนักงานบอกราคาเรามา เรากดราคาจ่ายไป พนักงานได้รับการการันตีจาก PayAll ว่าจ่ายแล้ว และคุณก็กดยืนยันอีกทีหนึ่งสรุปว่าจ่ายเงินไปแล้ว Pay Bill Pay Bill ก็คือจ่ายค่าสาธารณูปโภคทุกอย่างมากกว่า 200 รายการ เสียค่าธรรมเนียมเท่ากับ Counter Service ทุกๆที่ครับ แต่ค่าธรรมเนียมนั้นเราได้คืนกลับถือว่าเราอาจจะเสีย 15 บาท เราอาจจะได้คืนกลับมา 10 บาทก็ได้ เท่ากับว่าเสียแค่ 5 บาทเอง PlayStation นี้เอาไว้เล่นเกม ใครจะเอาบริการนี้เข้ามา ไม่เอา ตอนนี้เรามี partner มากกว่า 200 รายการ สามารถดูในแอปได้เลยว่าใครเป็น partner กับ PayAll บ้าง พอเราเจอ partner แล้วเราเข้าไปเราได้รับส่วนลด อันนี้เนี่ยก็เป็นการส่งเสริมการขายให้กับ partner ของเราด้วย อาบอบนวดนี่ยังไม่ได้ดิวครับผม แต่ในอนาคตเดี๋ยวจะดิวให้แล้วกันอาบอบนวด เราใช้ระบบ Cloud Computing ที่เป็นเหมือนกับธนาคารเลย ซึ่งระบบนี้เวลามือถือหาย คุณต้องโทรมาอายัดที่บริษัท PayAll ปลอดภัย เรามีระบบ safe เป็นระบบ OTP แบบเดียวกับธนาคารเลย แล้วบริการเติมเงินของเราง่ายๆครับ เหมือนวันนี้คุณเติมบัตรของเซเว่นเติมบัตรของสินค้าต่างๆ วันนี้เติมเข้ามาใน PayAll เติมได้หลายช่องทาง ATM Mobile Banking Counter Service หรือผูกกับธนาคาร ทำไมต้อง PayAll ณ ยุคปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าเทรนด์แบบนี้กำลังมา ถ้าคุณยังไม่อยากตกเทรนด์ต้องโหลด PayAll ไปใช้ครับ ในทุกๆวันนี้จะไปใช้จ่ายทำไมครับ ใช้จ่ายแล้วเรามีแต่เสียกับเสีย ไม่เคยได้อะไรกลับคืนมา แต่ถ้าวันนี้ถ้าคุณเปลี่ยนการใช้จ่ายมาใช้จ่ายผ่าน PayAll มันทำให้ทุกๆการใช้จ่ายของคุณกลับมาเป็นรายได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้อง PayAll ครับ
ชีวิตสบาย ใช้จ่ายด้วย PayAll
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll
ชีวิตสบาย
ใช้จ่ายด้วย
PayAll